อาหารซะ
แม่เดี๋ยวหนูจะออกไปข้างนอกแม่จะสั่งซื้ออะไรสั่งมาเลย
กับข้าวมันเลย
อะไรก็ได้กับข้าวของกินเล่นอะไรก็ได้อยากได้อะไร
นะ
กลางวันมีกินแล้วแม่จะกินก๋วยจั๊บอ่ะกลางวันอ่ะ
เออ
อันนี้สั่งตอนเย็น
ตอนเย็นก็
เดี๋ยวหนูจะไปหาซื้อของให้แม่อ่ะ ของใช้แม่
ผัดมะเขือยาวเด้อ
ผัดมะเขือยาวพอดีเด็ดมาที่บ้านปลูกไว้3 ลูก พออยู่จ้ะ
นะ เออ ปูเค็ม
ปูเค็มเอามาทำอะไร
เออปลาทูเค็ม
อ๋อปลาทูเค็ม
อะไรสลิดทอดทำทอดทำอะไรเนาะ ปลาช่อนทอด
ผัดมะเขือยาวปลาทูเค็ม
เออ
ปลาส้มฟักเอาไหม
เอา
เอา
ผสมปลาคือว่า ปลาส้มมันมีก้าง
จ้าปลาส้มไม่มีก้างนั่นแหละ
นี่ไง ปลาส้มไม่เอาก้าง
เออ
ไส้กรอก ไม่เอาไม้ไม่ ไส้กรอกไม่เอาไม้
อ่านผิดอ่านถูกนะยายคำนาย
ไม่เอาไม้นะ
เอาอะไรอีกไหม
แกงหอยขมเป็นไง ไม่มี
ของกินเล่นเอาอะไร
ของเล่นเหรอ กล้วยแขกข้าวเม่าทอด
โอเคเดี๋ยวไปหาซื้อให้
แค่นี้แหละ
จ้าแค่นี้เอาตอนกลางวันนี้อยู่กับนาดาลูกชายคนเล็กไปก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวหนูไปซื้อของแล้วจะรีบกลับมา แล้วบ่ายนัดกันทำอะไร
เอา
บ่ายนัดกันทำอะไร
ทำอะไร
ทำอะไรล่ะ
สระผม
สระผมเสริมสวยโอเคไปแล้ว
เอาไว้